สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกปฏิบัติธรรมใหม่ๆเนี่ย ก็จะพบกับความฟุ้งซ่านต่างๆนะ ก็เรียกว่ามันจะมีเรื่องในหัวเนี่ยผุดขึ้นมาเยอะนะ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะก็เป็นผลจากการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกนั่นเองนะ ได้สัมผัสผู้คนเรื่องราวต่างๆนะ ในแต่ละวันเนี่ยก็จะสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็จะเข้ามาฝังอยู่ภายในใจของเรา มันก็จะทำให้นะสิ่งต่างๆก็จะคอยผุดขึ้นมานะเรื่องราวในหัวของเราเนี่ย เยอะไหมนะ บางทีมันก็ผุดมาบางทีนอนมันก็จะผุดผุดผุดเยอะเลยนะ ทีนี้พอเรามาฝึกปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยนะ มันก็จะเป็นช่วงที่เราจะได้ชำระล้างไอ้สิ่งที่ค้างค้างอยู่ในจิตใจของเรานั่นเอง เปรียบเหมือนเรามีบ้านเนี่ย ที่เราไม่เคยดูแลรักษาเลย นะฝุ่นหยักใยต่างๆก็หมักหมมอยู่ในบ้านของเรานะ อยู่ๆเราจะไปทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูเป็นไงนะ มันก็ต้องฟุ้งออกมาเป็นเรื่องธรรมดา เราก็ต้องปล่อยให้กระบวนการตรงนี้ดำเนินไปนะ สิ่งที่เราทำได้ดีก็คือเราก็อย่าเพิ่งไปรับเรื่องราวใหม่ๆเข้ามา ให้มันหมักหมมอยู่ในใจของเรา ให้โอกาสตัวเองได้ค่อยๆซักฟอกชำระสิ่งที่ค้างๆอยู่ในใจของเรา เรื่องราวต่างๆในแต่ละวันที่มันเข้ามากระทบใจของเรา เยอะไหมในแต่ละวันที่มันมีเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แล้วมันเข้ามากระทบในใจของเราเนี่ย บางเรื่องนี่มันทำให้เกิดความสั่นสะเทือน เกิดความเศร้า เกิดความโศก เกิดความ น้อยเนื้อต่ำใจ เกิดความไม่สบายกาย เกิดความไม่สบายใจ เกิดความคับแค้นใจ ในแต่ละวันกี่เรื่องล่ะที่มันไหลเข้ามาไหลเข้ามา บางเรื่องเนี่ยมันเข้ามากระทบปุ๊บเนี่ย แล้วมันก็ติดค้างอยู่ในใจของเรา บางเรื่องนี่อยู่นานเลย มันสลัดไม่ออก เหมือนผ้าที่ถูกเปื้อน แล้วมันก็ติดอยู่ในใจ แล้วมันก็จะผุดเรื่องราวนั้นอยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เนี่ยผลจากการใช้ชีวิตของพวกเรา ถ้าเราไม่คอยซักฟอกชำระล้างจิตใจนะจิตใจเราก็จะเต็มไปด้วยความหมักหมม จากเครื่องเศร้าหมองต่างๆ จากการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ผลจากการที่เราใช้ชีวิตสัมผัสเรื่องราวต่างๆเราจะพลิกมาเป็นใจที่ผ่องใสได้อย่างไร ก็ด้วยการเดินตามวิธีที่ถูกต้อง อริยมรรคมีองค์แปด ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนั่นเอง เราจึงจะมีโอกาสซักฟอกจิตใจเราให้ขาวสะอาดได้